บ่อยครั้งที่เรามักจะเจอปัญหาในการดำเนินชีวิต ทุกปัญหาล้วนแล้วแต่มีทางออก แต่ทางออกที่เรานั้นจะแก้ไขปัญหา จะเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง นำมาซึ่งความทุกข์หรือความสุข จนหลายคนมักจะต้องวิ่งแสวงหาไปในสิ่งต่างๆ จนลืมไปว่าการแก้ไขปัญหาจะต้องแก้ไขที่ปัจจุบัน การสร้างพระ การสร้างวัด นอกจากจะทำภายนอกแล้ว สิ่งที่มีความสำคัญคือการทำภายใน ภายในจิตใจของเรา เป็นการวัดคุณงามความดีที่เกิดขึ้น ให้พระนั้นปรากฏคือผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติดีดังตัวของเรา เพราะการที่เรานั้นสร้างเหตุที่ดี จะย่อม นำส่งผลไปสู่ผลที่ดีเสมอ และที่ปรากฏอยู่ตรงนี้คือวัดในบ้านที่ครอบครัวของกระผมได้สร้างไว้ที่บ้านต่างจังหวัด เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นที่ระลึก เพื่อให้ประคับประคองในการดำเนินชีวิตนั้น อยู่ในกรอบของคุณธรรมศีลธรรม ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านได้ตรัสครับ